ว่าด้วยเรื่อง ไม่มีเครื่องหุ้ม 63 พวกภิกษุผู้เป็นศัตรูกันพาภิกษุไปหาหญิงแล้วให้ใช้องคชาตสอดเข้าทางทวารหนักทางทวารเบาทางปากถ้าภิกษุยินดีขณะกำลังสอดเข้าไปยินดีขณะสอดเข้าไปแล้ว ยินดีขณะหยุดอยู่ยินดีขณะถอนออกต้องอาบัติปาราชิกไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติพวกภิกษุผู้เป็นศัตรูกันพาภิกษุไปหาหญิงตื่นหญิงหลับ หญิงเมาหญิงวิกลจริตหญิงเผลอสติหญิงที่ตายแล้วแต่ยังไม่ถูกสัตว์กัดกินหญิงที่ตายแล้วแต่ยังไม่ถูกสัตว์กัดกินโดยมากถ้าภิกษุยินดีต้องอาบัติปาราชิก พาภิกษุไปหาหญิงที่ตายแล้วถูกสัตว์กัดกินโดยมากแล้วใช้องคชาตสอดเข้าทางทวารหนัก ทางทวารเบา ทางปาก ถ้าภิกษุยินดีขณะกำลังสอดเข้าไป ยินดีขณะสอดเข้าไปแล้วยินดีขณะหยุดอยู่ ยินดีขณะถอนออกต้องอาบัติทุลใจ ไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติพวกภิกษุผู้เป็นศัตรูกัน พาภิกษุไปหาอมนุษย์ผู้หญิงสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย อุภโตพยัญชนกที่เป็นมนุษย์ อุภโตพยัญชนกที่เป็นอมนุษย์ อุภโตพยัญชนกที่เป็นสัตว์เดรัจฉานบัณฑะที่เป็นมนุษย์บัณฑะที่เป็นอมนุษย์บัณฑะที่เป็นสัตว์เดรัจฉานมนุษย์ผู้ชายอมนุษย์ผู้ชายพาไปหาสัตว์เดรัจฉานตัวผู้แล้วใช้องคชาตสอดเข้าทางทวารหนัก ทางปากถ้าภิกษุยินดีขณะกำลังสอดเข้าไปยินดีขณะสอดเข้าไปแล้วยินดีขณะหยุดอยู่ยินดีขณะถอนออกต้องอาบัติปาราชิกไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติพวกภิกษุผู้เป็นศัตรูกันพาภิกษุไปหาสัตว์เดรัจฉานตัวผู้ตื่นสัตว์เดรัจฉานตัวผู้หลับ สัตว์เดรัจฉานตัวผู้เมา สัตว์เดรัจฉานตัวผู้วิกลจริต สัตว์เดรัจฉานตัวผู้เผลอสติสัตว์เดรัจฉานตัวผู้ที่ตายแล้วแต่ยังไม่ถูกสัตว์กัดกิน พาไปหาสัตว์เดรัจฉานตัวผู้ที่ตายแล้วแต่ยังไม่ถูกสัตว์กัดกินโดยมาก ถ้าภิกษุยินดีต้องอาบัติปาราชิกบางพวกพาภิกษุไปหาสัตว์เดรัจฉานที่ตายแล้วถูกสัตว์กัดกินโดยมากแล้วใช้องคชาตสอดเข้าทางทวารหนักทางปาก ถ้าภิกษุยินดีขณะกำลังสอดเข้าไป ยินดีขณะสอดเข้าไปแล้วยินดีขณะหยุดอยู่ยินดีขณะถอนออกต้องอาบัติทุลใจไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติ